ตัวอย่างของอาจารย์เดินมาดูว่า ในแถวปีเกิดเนี่ย มันจะมีความหมายอยู่สองคาถา คือ มาตา และก็ปิตา ทั้งหมด7อันเนี่ย หรือ7ช่องคาถานี้ เราได้รับ ความชัดแจ้งอยู่ มาตาปิตาปิตามาตา ลักษณะอย่างนี้ท่านก็ประมวลเอาสิครับว่าการคัด เรื่อง ปีเกิด สายพรันจิเบื้องต้นนั้น คัดส้มได้เกิด1เบอร์1หรือเบอร์2หรือเบอร์3ถ้าเบอร์3ก็เป็นส้มขนาดเล็ก แต่นี่เรามาอย่างนี้เราก็ควรจะคิดว่า เป็นส้มขนาดใหญ่เบอร์1ได้ไหม เราก็คิดดูสิครับว่า มันน่าจะได้ไหม เพราะว่า5ปิตา6มาตา5บันเป็นถึงชาย6เป็นพังคะก็ไม่น่าเสียหาย เพราะว่าไอ้6พังคะเนี่ยวันเกิดปีนี้เนี่ย เป็นมาตาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันดื้อนะ แต่ไม่ใช่ดื้อล้ำดื้อบ้างนะครับ มันเป็นอย่างนี้ว่าพูดง่ายๆกับความรู้สึกจริงๆว่าเนี่ย ถ้าเรามีความพอใจหรือ ผู้ที่จะมาให้เราเมตตาช่วยเหลือเขานี่ เขามาด้วยความจริงใจ